แสนดี แสนดี
คนที่แสนดีของเราก็คือคนที่เราอยู่ด้วยกับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราเป็นคนที่เราคิดว่าเราจะอยู่กับเขาไปได้ตลอดทั้งชีวิตเลย รู้สึกว่าอยู่แล้วมันมีความสุขของการมีชีวิตอยู่ครับ พี่รู้จักโครงการ Love Inspire Love จาก Facebook ฮะ แล้วก็จากการที่เป็นลูกบ้านของแสนสิริเนี่ยก็รู้สึกว่าแสนสิริเขาดูแลลูกบ้านได้ดี แล้วก็เขามีกิจกรรมอะไรให้กับลูกบ้านเสมอๆฮะ เป็นกิจกรรมที่สร้างความอุ่นให้กับครอบครัว
โครงการ Love Inspire Love โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ทางแสนสิริเขาคิดค้นขึ้นมาร่วมกับทาง Loveis ก็คือเอานักแต่งเพลงจาก Loveis มามาแต่งเพลงที่ได้มาจากเรื่องราวที่ลูกบ้านแสนสิริเขียนอัพขึ้นมาใน Facebook แล้วก็ใน sansiri ดอท คอม สแลช love นะครับ
ก็เรื่องราวที่ส่งมาครับก็เป็นเรื่องราวง่ายๆครับก็คือเล่าว่าเออผมกับภรรยาผมนะครับเราเจอกันได้ยังไงแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆเราก็มีความต่างกันในหลายๆเรื่องแต่ว่าเราก็เออโคกันได้อยู่กันได้
การที่ต้องอยู่กับใครสักคนตลอดเวลาเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแต่ว่าพี่เล่เล่ก็เขียนมาว่ามีวิธีอย่างนั้นวิธีมองโลกในแง่ดีวิธีที่เราจะผ่านพ้นปัญหายังไงวิธีที่เอาสิ่งที่เหมือนกันของแต่ละคนน่ะ มารวมกัน
คนที่แสนดีของเราก็คือคนที่เราอยู่ด้วยกับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจครับอยู่แล้วมันมีความสุขของการมีชีวิตอยู่ครับ
ท้องฟ้าวันนี้เป็นฟ้าที่สดใส แดดยิงลำแสงลงมาลอดผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ สะท้อนถนนจนเป็นภาพดอกไม้ ในทุกๆแห่ง
เคยร่วมงานพี่ป๊อดหลายงานแล้วก็
ฉันเดินผ่านไป
งานนี้เป็นอีกงานหนึ่งครับ แต่ว่าไม่เคยแต่งเพลงสดใสพี่ป๊อดเลยส่วนใหญ่จะเป็นเพลงดักด้านะครับก็ ก็ลองดูก็เป็นเพลงที่แสนดีไปเลยครับ
สำหรับสแตมนี่ผมก็เป็นคนที่ผมเชื่อเชื่อใจในเรื่องของการเขียนเพลงมากอยู่แล้ว แล้วเพลงนี้ออกมาก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่สดใส ผมเองก็จะไม่ค่อยได้ร้องเพลงในมุมนี้เท่าไหร่นัก
ฉันยิ้มให้คนที่เดินอยู่ข้างทาง เขายิ้มตอบให้ฉันไม่เหมือนอย่างคนที่แค่เดินผ่าน
พี่ป๊อดเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีสิ่งอย่างหนึ่งที่ที่จับได้คือความซื่อทุกคำที่เขาเปล่งอ่ะมันจะเปล่งออกมาจากข้างในแสนดีรู้สึกว่าคนคนนี้ มันจะต้องปล่อยคำนี้ออกมาให้เรา
เพราะเธอคนที่แสนดี แสนดีเช้าวันนี้จึงเต็มไปด้วยความหมายอบอุ่นในหัวใจ ข้างในยังไม่จางหา ย
โดยสไตล์ก็คงจะเป็นแนวของแนวผมเนี่ยแหละนะฮะแต่สิ่งที่ที่จะใส่เรื่องความรู้สึกเข้าไปเป็นเรื่องแบบ feel good นะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆเข้าไปในอารมณ์ของเพลง
จะมองชีวิตในมุมใหม่
ดนตรีก็เป็นดนตรีที่สดใสอะผมรู้สึกว่าจังหวะของมันมันจะเหมือนกับ คนที่เดิน skip ไปเดิน skip ไปมาเดินลันลารู้สึกเออคนที่ ความสุขแสนดีเนี่ยมันมันมันควรมันน่าจะมีอารมณ์ประมาณนี้
รู้สึกว่าดีจังเลยที่ได้ร้องเพลงชื่อแสนดีฮะอยากจะให้ทุกๆคนได้ ได้ฟัง
ในวันนี้และหลังจากนี้ ฉันจะมีเธอเป็นกำลังใจ
ครั้งแรกที่ได้ยินเพลงแสนดีครับก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันสดใสมันมีความอบอุ่นของมันเองอยู่แล้วก็ทำให้ความรู้สึกรอบๆตัวเรามันดีไปหมดเลยแล้วรู้สึกว่าเข้ากับตัวผมเป็นที่สุดเลยครับรู้สึกว่ามันมันมาจากตัวเราเองเลยล่ะ
แสนดี แสนดีเช้าวันนี้จึงเต็มไปด้วยความหมายอบอุ่นในหัวใจ ข้างในยังไม่จางหาย ยังไม่เสื่อมคลายแม้ เพราะเธอคนที่แสนดีแสนดีเช้าวันนี้จึงเต็มไปด้วยความหมายอบอุ่นในหัวใจ ข้างในยังไม่จางหาย ยังไม่เสื่อมคลาย และในวันนี้และหลังจากนี้ฉันจะมองชีวิตในมุมใหม่ แม้ต่างไม่คิดเหมือนกันอย่างไรชีวิตก็ลงตัวด้วย